สวัสดียามเช้าเช้าค่ะ เช้ามืดค่ะ เช้าหรือยังเนี่ย ตี 2 กว่า อบอุ่นค่ะ <laughs> กวาดบ้านเสร็จแล้วค่ะ <laughs> กวาดกระท่อมเสร็จแล้วค่ะ <laughs> มันอยู่ในที่นอนนานแล้วนะ เหมือนเดิมคนแก่ หลายชั่วโมง ตั้งแต่ 5-6 โมง <laughs> ก็เลยลุกขึ้นมากวาด <laughs> กาแฟค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย กาแฟค่ะ <laughs> ชื่นใจ เมื่อกี้นกอะไรไม่รู้มาละ ร้องเจี๊ยบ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  นกกลางคืน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ <laughs>